แต่หลายคนเขาก็มองในอีกมุมนะครับว่าถ้า Spotify เนี่ยเลือกที่จะเก็บค่าบริการจากผู้ใช้ทุกคนเนี่ยอาจจะทำให้สูญเสียผู้ใช้มหาศาลเลยครับและอาจจะเสียแชมป์สตรีมมิ่งไปด้วยนั่นเองและนี่แหละครับที่จะกลายเป็นหายนะของจริงของ Spotify
Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่าย และใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับทักษ์ ทัพสุริ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดกับผมทักษ์ ทัพสุริ พบกันอีกเช่นเคยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปในทุกช่องทางการติดตามของ Connect the Dots เลยนะครับ ทั้ง Facebook YouTube Spotify Podcast และตอนนี้เราก็มี TikTok แล้วด้วยนะครับ อย่าลืมเติม S แล้วก็ TH นะครับ จะได้หากันเจอครับ คุณผู้ชมครับ ทุกวันนี้ฟังเพลงผ่านแพลตฟอร์มไหนกันครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะฟังผ่าน Apple Music บ้าง Spotify บ้างใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่า 2 เจ้านี้นี่ก็เป็นเจ้าใหญ่ๆเลยที่นิยมในไทยนะครับ คือตัวผมเองเนี่ยก็ฟังผ่าน Spotify เหมือนกันครับผม วันนี้ก็เลยจะมาชวนคุยถึง Spotify นะครับ รู้ไหมครับว่า Spotify เนี่ยเป็นสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มที่ขาดทุนต่อเนื่องมา 15 ปีแล้วครับ โอ้โหทำไมถึงเป็นแบบนั้นตั้ง 15 ปีอยู่ได้ยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาค่อยๆเล่ากันนะครับ เริ่มแรกครับคุณผู้ชมอยากจะบอกเลยว่า Spotify เนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่ในสภาวะที่แบบประหลาดมากๆครับ เพราะว่า Spotify นะครับกินส่วนแบ่งทางการตลาดในอุตสาหกรรมสตรีมมิ่งนะครับถึง 30% นะครับของโลกนี้เลยนะ เจ้าที่รองลงมาอย่าง Apple Music หรือว่า Tencent แล้วก็ Amazon เนี่ยจะกินส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ประมาณ 13% เท่าๆกันเท่านั้นเอง หรือพูดง่ายๆก็คือเทียบไม่ติดเลยนั่นแหละนะครับ ก็ Spotify นะครับมียอดผู้ใช้โตขึ้นทุกปีในอัตราที่แบบ 10-20% เลยนะครับ โดยปีนี้นะครับ Spotify มียอดผู้ใช้อยู่ที่ประมาณ 500 ล้านบัญชีไปแล้วนะครับ แล้วก็มีบัญชีเสียเงินหรือว่าแบบพรีเมียมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40% หรือประมาณ 200 ล้านบัญชีครับ แต่ที่แปลกมากๆก็คือแม้ว่าเขาจะเติบโตขนาดนี้นะครับ แต่ว่าที่ผ่านมา 15 ปีเนี่ย Spotify เขาไม่เคยได้กำไรเลยครับ หรือพูดกันง่ายๆก็คือ Spotify เนี่ยขาดทุนทุกปี แล้วไม่ได้ขาดทุนแค่นิดๆหน่อยๆด้วยนะครับ แต่ขาดทุนกันหลักร้อยล้านเหรียญสหรัฐทุกปีเลยครับ แม้ว่าบริษัทเนี่ยจะยังโตอยู่ก็ตาม ซึ่งก็ต้องบอกว่า Spotify เนี่ยเติบโตขนาดที่ว่าเข้าตลาดหุ้นไปตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะครับ แต่ถึงกระนั้นก็ยังขาดทุนอยู่นั่นเองครับ ซึ่งมันฟังดูค่อนข้างจะพิลึกมากๆเลย แต่ถ้าถามว่าทำไม Spotify เนี่ยถึงตกอยู่ในสภาวะที่มันค่อนข้างจะพิลึกพิลั่นขนาดนี้ได้เนี่ยนะครับ มันมีหลาย layer มากๆครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ เดี๋ยวเราจะไปเจาะกันทีละชั้นครับ แต่เริ่มต้นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดคุยถึงที่มาที่ไปของ Spotify ก่อน Spotify เนี่ยครับก่อตั้งมาในปี 2006 นะครับด้วยไอเดียพื้นฐานว่าทำยังไงให้การโหลดเพลงเถื่อน การทำ Copy แผ่นผีซีดีเถื่อนเนี่ยมันหายไปนะครับ นั่นก็คือไอเดียที่ว่าเราจะต้องทำเว็บไซต์ให้คนเข้ามาฟังเพลงกันได้ฟรีๆครับแล้วหาวิธีหารายได้นะครับเอารายได้เหล่านั้นเนี่ยไปแบ่งให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์อย่าง นักร้องนักดนตรี นักแต่งเพลงหรือค่ายเพลงต่างๆนะครับโดยพัฒนาเป็นแพลตฟอร์มขึ้นมา แล้วก็ให้บริการครั้งแรกในปี 2008 ครับไอเดียแบบนี้นะครับมันทำให้ Spotify เนี่ยกลายเป็นสตรีมมิ่งเจ้าแรกเลยนะครับแล้วก็พลิกตลาดได้จริงๆ เพราะว่าถ้าย้อนดูตัวเลขเนี่ยนะครับจะเห็นว่าการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับการโหลดเพลงเถื่อนทำแผ่นผีซีดีเถื่อนเนี่ยมันลดลงจริงๆครับตั้งแต่โลกของเราเนี่ยรู้จักกับ Spotify แล้วถ้าถามว่าทำไมอุตสาหกรรมดนตรีนะครับเขาถึงยินดีแล้วก็ยินยอมให้ Spotify เข้ามาแทรกแซงตลาดได้นะครับนั่นก็เป็นเพราะว่า Spotify เนี่ยเขาแบ่งรายได้ถึง 70% ครับให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์ซึ่งบอกเลยว่า 70% เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลยนะครับนั่นก็ทำให้โอ้โหเจ้าของลิขสิทธิ์อย่างค่ายเพลงนักแต่งเพลงนักดนตรีเนี่ยเขายิ้มแก้มปริกันเลยครับเพราะว่านอกจากนี้เนี่ยยังได้ประโยชน์ในเรื่องของการกำจัดการละเมิดลิขสิทธิ์อีกด้วยนั่นเองครับแต่จากที่เล่ามานะครับก็จะเห็นว่า Spotify เนี่ยก็ดูเติบโตได้ดีนี่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแล้วถามว่าทำไม Spotify ถึงไม่ได้กำไรสักทีทั้งที่เปิดให้บริการมาแล้วตั้ง 15 ปีคำตอบของคำถามนี้เนี่ยมันยังไม่มีใครออกมาตอบได้ชัดเจนครับแต่ว่าตอนนี้เขาก็มีหลากหลายทฤษฎีครับที่เอามาอธิบายเรื่องนี้ได้มาที่ทฤษฎีแรกกันครับเขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าซัพพลายเออร์ของ Spotify นะครับมันมีน้อยรายนะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถกดดันด้านราคาได้นั่นเองซึ่งซัพพลายเออร์ของ Spotify เนี่ยนะครับหลักๆเลยก็จะเป็นค่ายเพลงต่างๆครับคือในระดับโลกเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ค่ายเพลงหลักๆคือ Universal Music นะครับที่กินส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ 30% รองลงมาก็จะเป็น Sony Music ที่มีส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ 20% แล้วก็จะเป็น Warner Music ที่มีส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ 15% ครับดังนั้นเนี่ย3เจ้านี้นะครับเขาถือว่าเป็นค่ายเพลงที่มีมูลค่าสูงมากของโลกเลยแล้วพวกเขาเนี่ยก็มักจะรวมหัวกันอยู่ตลอดครับนั่นทำให้ถ้ามองในแง่ของตลาดแล้วเนี่ยการที่ Spotify นะครับไปดีลลิขสิทธิ์เพลงจากค่ายเพลงพวกนี้นะครับซึ่งเขามีอยู่น้อยรายมากๆเนี่ยมันทำให้ค่ายเพลงเหล่านี้นะครับเขามีอำนาจในการต่อรองสูงนั่นทำให้กดราคา Spotify ได้แบบสุดๆเลยทำให้ Spotify เนี่ยจำใจที่จะต้องจ่ายส่วนแบ่งรายได้ให้ถึง 70% เลยครับหรือพูดง่ายๆก็คือค่ายเพลงเหล่านี้นะครับเขาเคี่ยวมากๆเลยกับ Spotify นะครับทำให้ต้นทุนพื้นฐานอย่างค่าลิขสิทธิ์เพลงของ Spotify เนี่ยนะครับมันสูงมากๆและแม้ว่าจะทำรายได้มากเท่าไหร่ก็ไม่พอที่จะสร้างกำไรให้ Spotify นั่นเองครับส่วนทฤษฎีต่อมาครับเขาบอกว่าเป็นเพราะ Spotify เนี่ยไม่ยอมเก็บค่าสมาชิกกับผู้ใช้ทุกคนอันนี้เราก็จะเห็นกันได้ชัดครับเพราะว่าสตรีมมิ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของหนังซีรีส์เพลงก็ตามเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะบังคับเก็บค่าสมาชิกกับผู้ใช้ทุกคนใช่ไหมล่ะครับแต่ว่ามันมีไม่กี่แพลตฟอร์มบนโลกหรอกครับที่ว่าจะเปิดให้ใช้ฟรีด้วยพร้อมกับ มีสมาชิกพรีเมียมเก็บค่าบริการนะครับ อันนี้เราไม่นับ YouTube นะ เพราะ YouTube มันแบบว่าฟรีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะครับ และนอกจากที่จะไม่เก็บค่าบริการกับสมาชิกทุกคนแล้วเนี่ยนะครับ Spotify เองก็ยังไม่ยอมขึ้นค่าสมาชิกพรีเมียมด้วยนั่นเอง นั่นทำให้สูญเสียรายได้มหาศาลครับจากตรงนี้ คือนักลงทุนหลายคนเขาก็มองครับว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยที่ Spotify ทำแบบนี้นะครับ การที่ Spotify จะเก็บเงินจากผู้ใช้ทุกคนเนี่ยอาจจะทำเงินได้มากกว่า แน่นอนละไม่อาจจะละมันทำเงินได้มากกว่าอยู่แล้วครับ แต่หลายคนเขาก็มองในอีกมุมนะครับว่าถ้า Spotify เนี่ยเลือกที่จะเก็บค่าบริการจากผู้ใช้ทุกคนเนี่ยอาจจะทำให้สูญเสียผู้ใช้มหาศาลเลยครับ และอาจจะเสียแชมป์สตรีมมิ่งไปด้วยนั่นเอง และนี่แหละครับที่จะกลายเป็นหายนะของจริงของ Spotify ด้วยเหตุผลนี้แหละครับทำให้ Spotify อาจจะไม่กล้าเก็บค่าสมาชิกกับผู้ใช้ทุกคนรวมถึงไม่กล้าขึ้นค่าสมาชิกด้วยนั่นเองครับทฤษฎีที่3นะครับทฤษฎีนี้นะครับเกี่ยวข้องกับทฤษฎีที่ 2 เมื่อกี้เลย นั่นก็คือเรื่องของ Spotify Premium เนี่ยนะครับเขาไม่มีอะไรพิเศษมากกว่า Spotify ปกติมากนะครับอันนี้เราจะยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดจากกรณีของบริการต่างๆนะครับที่เขาเรียกว่าเป็น freemium ก็คือมีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบพรีเมียมให้ผู้ใช้เนี่ยเลือกจ่ายเลือกใช้งานได้นะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างของ Canva เนี่ยถ้าเราเสียเงินนะครับจ่ายให้เขาเนี่ยเราจะเข้าถึงฟีเจอร์แล้วก็เทมเพลตกราฟิกที่หลากหลายนะครับซึ่งมันคุ้มมากๆเลยนะครับกลับกันนะครับ Spotify เนี่ยคนส่วนใหญ่ที่เขาใช้งานเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเสียไปมันก็ไม่ได้อะไรมากครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันต่างแค่การแบบตัดโฆษณาออกไปเฉยๆเองซึ่งผู้ใช้แบบใช้ฟรีเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วโฆษณาของ Spotify มันก็ไม่ได้เยอะจนน่ารำคาญอะไรแล้วนอกจากนี้มันก็ไม่มีฟีเจอร์ไหนที่โดดเด่นมาจนรู้สึกว่าอยากจะจ่ายแบบพรีเมียมเลยทำให้เขารู้สึกว่าจ่ายไปมันก็ไม่ได้คุ้มอะไรมากครับทำให้ผู้ใช้ที่ใช้งานฟรีเนี่ยเขาก็ยังใช้แบบฟรีต่อไปนั่นเองครับมาที่ทฤษฎีที่4ครับทฤษฎีสุดท้ายเขาบอกว่าเป็นเพราะว่า Spotify เนี่ยเอาเงินไปลงทุนกับ Original Content ซึ่งมันไม่ได้สร้างเม็ดเงินอะไรให้กับ Spotify เลยนั่นเอง Spotify เองเนี่ยเขาโดนวิจารณ์นะครับวิพากษ์วิจารณ์กับการพยายามทำ Original ของตัวเองแบบ Podcast นะครับว่ามันเป็นการเอาเงินไปเผาซะมากกว่านะครับตั้งแต่การดีลย้ายรายการของโจโรแกนนะครับจาก YouTube มาบน Spotify แล้วก็อีกสารพัดอย่างนั่นแหละครับอย่างไรก็ตามครับอะไรพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่พวกสตรีมมิ่งทุกเจ้าเนี่ยเขาพยายามทำกันอยู่แล้วแล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์กันมาตลอดนั่นแหละเอาง่ายๆก็คือการเอาเงินมาทำ original content แบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยบางทีมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะต่อธุรกิจนะครับแต่จะบอกว่าไม่ทำมันก็ไม่ได้ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าไม่มี original content พวกนี้นะครับมันก็จะไม่มีเหตุผลว่าทำไมคนยังจะต้องใช้แพลตฟอร์มของพวกเขาอยู่นั่นเองโดยที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับทุกคนมันเป็นแค่ทฤษฎีเท่านั้นเหตุผลจริงๆว่าทำไม Spotify ไม่ ทำกำไรสักทีเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งในนี้ หรือว่าอาจจะเป็นส่วนผสมของทฤษฎีต่างๆ พวกนี้เข้าด้วยกันก็ได้ และสุดท้ายมันก็จะกลับมาที่คำถาม basic อย่างว่าถ้า Spotify เนี่ยครับเก็บค่าสมาชิกกับผู้ใช้ทุกคนขึ้นมาจริงๆเนี่ยผู้ใช้จะลดลงแค่ไหน แล้วก็ค่าสมาชิกแบบพรีเมียมของ Spotify เนี่ยเขาจะกล้าขึ้นไหม รวมถึงคำถามที่ว่า Spotify จะออกฟีเจอร์อะไรที่มันโดดเด่นเพื่อดึงดูดผู้ใช้ให้มาใช้งานแบบพรีเมียมในอนาคตหรือเปล่าคำถามเหล่านี้เลยครับคือสิ่งที่เราน่าจับตามองและรอดูคำตอบจาก Spotify ต่อไป และระหว่างนี้นะครับ Spotify เองก็จะยังคงเติบโตและขยายฐานผู้ใช้เรื่อยๆนะครับในขณะที่จะยังต้องขาดทุนอยู่ตลอดราวกับเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพทั้งที่เข้าตลาดหุ้นมาแล้วกว่า 5 ปีนั่นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับคือที่เราเอามาฝากกันใน EP นี้สำหรับ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับผมทักษ์ ทัพสุริ แล้วพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ